มาแล้วเด้อพี่น้อง ท่วงทำนองเพลงบ้านเฮา
เพลง นอนไม่หลับเหรอ
เพลงสับสน เพลงเหนื่อยใจ เหนื่อยสมอง เพลงทนไม่ไหวอีกแล้วอะ เพลงไม่อยากคิดเรื่องคุณศาสตร์ ให้เหนื่อยใจอีกแล้ว
ถ้าไม่อยากคิดก็ไม่ต้องคิด เรื่องไม่ดีก็อย่าเก็บมาใส่ใจเลย
วี
เพลง
เพลงอยากร้องไห้
เพลง ร้องซะให้พอนะเพลง และเพลงอย่าเสียน้ำตากับคนที่ไม่เห็นคุณค่าเราอีก เพลง ต่อไปนี้เพลงอย่าร้องไห้กับผู้ชายคนนั้นอีกนะ วีสัญญานะเพลง ถ้าวีได้เป็นคนสำคัญของเพลง วีจะไม่ทำให้เพลงเสียน้ำตา
อ่ะศาสตร์
ไม่จริง ไม่จริง นี่ฉันฝันไปใช่ไหมเนี่ย ไม่
เพลง วีรักเพลงจริงๆนะ เป็นแฟนวีเถอะเพลง นะเพลง เพลงวีรักเพลงจริงนะ เป็นแฟนวีเถอะเพลงเพลง วีรักเพลงจริงนะเพลงเอาเพลง เพลง
ถ้าถึงขั้นยอมให้จูบ ก็ไม่ต้องลังเลอะไรละ มัวรออะไรอยู่ล่ะ ตกลงเป็นแฟนเขาซะเลยสิ เอาเลย
คุณศาสตร์ คุณศาสตร์คะ
เพลง เพลง เพลง
คุณศาสตร์คะคุณศาสตร์ เพลงไม่ใช่คนอย่างที่คุณคิดนะคะ
เหรอ ฉันไม่โง่ให้เธอตีหน้าใสใส่ฉัน แล้วฉันต้องเชื่อมันอีกแล้ว ปากเธอก็บอกว่าไม่อยากมีแฟน ไม่อยากมีความรัก ก็เพราะอยากจะมั่วแบบนี้ไปเรื่อยใช่ไหม
คุณคิดกับเพลงแบบนี้ได้ยังไง
ทำไม แทงใจดำงั้นเหรอ นี่มันคงไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหม ฉันขอโทษ ขอโทษที่มาขัดจังหวะความสุขของเธอ
นี่คุณ เลิกดูถูกเพลงได้แล้วนะ
โอ๊ย นี่หยุดนะหยุดคุณศาสตร์หยุด คุณศาสตร์ ทำแบบนี้ทำไมอะ ไม่เห็นเหรอว่าเขายังเจ็บอยู่
ปกป้องกันขนาดเนี้ย คงไม่ถึงไหนกันแล้วใช่ไหม เพลง เขามีอะไรกับมันแล้วใช่ไหม ฉันมองเธอผิดมาตลอด ไม่อยากจะเชื่อ ว่าฉันเคยรู้สึกดีกับคนอย่างเธอ
เจ้าศาสตร์ แกทำบ้าอะไรแกเนี่ยเจ้าศาสตร์เจ้าศาสตร์
เพลง เพลงเป็นอะไรหรือเปล่าเพลง
จิกเข้าไป สายตาจิกเข้าไว้ หน้าตาจิกเข้าไปอีก มองให้ทะลุถึงหัวใจดีมากจิกไปอย่างนั้นเลยจิกอย่างนั้นเลยรับรองต้องให้น้องเพลงรักเราหลงเราและชอบเราคนเดียวนี่จิกไว้จิกจิกลูกจิกจิกลูกจิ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 กเลยจิกเลยจิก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 เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า
อะไรของแกวะเนี่ย
อ้าว
คนนะเว้ยไม่ใช่นกใช่ไก่ จะให้มันจิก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 เนี่ย
แค่คุณปราดครับผมก็ทำท่าบิ้วมันดูแบบว่าดูมีอารมณ์นั่นเอง
โอ้โหนี่ทำไมฉันต้องเชื่อแกด้วยวะเนี่ย
อ้าว
ไปเลย
ลบหลู่ครูบาอาจารย์นี่จะผิดหวังนะครับ
ไปไหนก็ไปเลยไป
อ้าวจ้าได้จ้าแต่อย่าลืมนะมองจิกเข้าไว้รับรองผู้หญิงกี่รายกี่รายอรทวยทุกรายจำไว้บุญน้อยสอนเชื่อ
คนอะไรวะมันติ๊ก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 เนี่ย เอ้า พี่
พี่ศาสตร์ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ฉันยกให้แก
ยกให้
ก็เพลงพิณไง แกอยากได้นะไม่ใช่หรอ แต่ฉันขอเตือนนะปราด เล่นๆนะได้แต่อย่าจริงจัง เพลงพิณไม่ได้ใส่ซื่อถึงฉันและแกเข้าใจหรอก ที่เห็นมันแค่ลวงตา แต่ข้างในอาจจะสกปรกกว่าผู้หญิงทุกคนที่ฉันเคยเจอมาก็ได้
เดี๋ยวพี่
เฮ้ย
นี่แก พี่คิดแบบนี้กับคนที่พี่รักได้ยังไง ทำเหมือนไม่รู้จักว่าเพลงเนี่ยเธอเป็นคนยังไง ผมไม่รู้จักเพลงพิณเท่าพี่ แต่ผมรู้ว่าเธอเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่พี่พูดออกมาเลย
ก็เพราะแกไม่เคยเห็นท่าแท้ของเธอไง
เอาเรื่องไปหลอกทีสิ
พี่ เฮ้ย พี่พูดแบบนี้กับเพลงได้ยังไง ฮะ อย่าพูดแบบนี้อีก เข้าใจไหม ฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย
แล้วแกดีนักหรือไงฮะ ทำร้ายจิตใจหนูเพลงมากแค่ไหนแล้ว เคยรู้ตัวเองบ้างไหม หรือว่าโง่จนไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยหนูเพลงรักแกมากแค่ไหน
พี่มันหึงจนขาดสติ รู้ความจริงหรือยังอ่ะถึงไปตัดสินใครแบบนั้น หัดแยกแยะซะบ้างสิพี่ พี่ไม่ได้เจ้าของเพลงพี่ต่อไปแล้ว อย่าตัดสินใครด้วยอารมณ์ ถ้ารู้ตัวว่าผิดเนี่ย ก็ไปขอโทษเธอซะ แต่ถ้าโง่ขนาดไม่รู้ตัว ก็ไม่ต้องพบเจอกันอีก ปล่อยให้เธอไปตามทางของเธอ จะเลือกแบบไหน มันอยู่ที่ตัวของพี่ละ
เอ้า ยังให้ต้องบอกอีกเหรอ ไปง้อหนูเพลงไป
เพลง เพลงเป็นอะไรอ่ะ ใครทำอะไรเพลง
คุณศาสตร์เข้าใจเพลงผิดอ่ะ วีก็มีส่วนที่ทำให้เรื่องมันร้ายแบบนี้ด้วยอ่ะ
วีหยุดพูดเถอะ เพลงไม่อยากคิดเรื่องนี้อีกแล้ว ไม่ต้องพูด ไม่ต้องย้ำ ให้เพลงกลายเป็นคนไร้ค่าไร้ศักดิ์ศรี ไปมากกว่านี้หรอก เพลงขออยู่คนเดียวนะ ไม่ต้องห่วง เพลงจะไม่ทำอะไรบ้าๆ
เพลง
วี แต่รู้ว่าวีห่วง แต่วีคงรู้นะว่าเพลงไม่อยากเจอหน้าใครตอนนี้ ถ้ายื้ออาจยิ่งแย่ ปล่อยให้เวลา เยียวยาจิตใจของเพลงก่อนดีกว่านะ อย่ามายุ่งกับเพลงอีก
เพลง
ถ้าชอบก็ออกมาซิ่งบ่ต้องแอบบ่ต้องแอบ